ตามนโยบายของรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและเป็นภัยสังคมโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบต่อความสุขของพี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งในปัญหาของชาติที่สำคัญต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจริงจัง จึงมอบนโยบายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งรัดขับเคลื่อนการปราบปรามอย่างจริงจังโดยบูรณาการกำลังทุกฝ่ายพร้อมกับหน่วยงานในทุกองค์กร กองบัญชาการตำรวจนครบาลภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้ทุกกองบังคับการในสังกัด กองบัญชาการตำรวจนครบาลดำเนินกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงเวลาของวันที่ 1-2 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นี้ มีผลการปฏิบัติในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 1-9 และกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีโดยการจับกุมนั้นเป็นการจับกุมตามแบ่งเป็นคดี คดีทั้งหมดมีทั้งหมด 3 คดี คดีที่ 1 พรบอาวุธปืนพลุดอกไม้เพลิง จับกุมได้ 35 ราย อาวุธปืน 38 กระบอกกระสุนปืน 1,385 นัด ส่วนพลุดอกไม้เพลิง 2 ราย ประทัด 824,000 นัด ประทัดลูกบอล 400 นัด พลุเป็นนัด 40 แพ็คพลุกระดาษ 58 กระบอกไฟเย็น 99 แพ็คควันสีพาสเทล 400 แท่งโอ่งไฟ 16 ใบ คดีที่ 2 พรบยาเสพติดให้โทษครอบครองเพื่อจำหน่าย 6 รายครอบครองยาเสพติด 145 รายมียาเสพติด 82 รายยาบ้า 929 เม็ดยาไอซ์ 1,464 กรัมกัญชา 177 53 กรัม คดีที่ 3 จับตามหมายจับคดีเป้าหมายคดีตามหมายจับคดียาอื่นรวม 346 ราย ตีสมเด็จรายงาน